ผมเชื่อเลยนะว่ามิจฉาชีพสิ่งที่จะหลอกขายแน่นอนเขาจะ ทำราคาเสนอราคาที่มันต่ำ ยั่วยวนให้คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้นไม้ดีแต่ราคาต่ำอ่ะมันน่าจะมีนะแต่ในความเป็นจริงผมเชื่อว่า ร้อยละเก้าสิบครับพี่ถูกหลอกซึ่งที่ผมสังเกตและสัมผัสมาเห็นเยอะและบ่อยมาก สาเหตุที่กระแสต้นไม้มาแรงในยิ่งในช่วงนี้นะเหตุผลเพราะอะไร สำหรับความคิดผมนั้นผมมองว่าอย่างนี้ครับคือต้องบอกว่า สืบเนื่องมาจากด้วยสถานการณ์โควิดจริงๆนั่นทำให้มีผลมากกับความนิยมชมชอบต้นไม้ มันเพราะอะไรผมมองว่าอย่างนี้ฮะในเมื่อสถานการณ์โควิดมันเข้ามาเนี่ยเราไปไหนไม่ได้มันเราก็คงจะต้องมองสิ่งรอบๆตัวที่อยู่ใกล้ตัวเราอยู่ภายในบ้านเราไม่สามารถออกไปไหนตอนไหนได้มัน อะไรที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขเนาะมองเห็นสีเขียวนะเฮ้ยจะมีต้นไม้นี่นะ ไอ้สิ่งใกล้ตัวตรงนี้แหละมันเป็นกระแสจุดเริ่มต้นเล็กๆของคนที่รักและชอบในเรื่องของต้นไม้ธรรมชาติ หากถามว่าต้นไม้ชนิดไหนนะตอนนี้ที่เป็นกระแสนิยมณปัจจุบันนี้นะฮะก็ต้องบอกได้ว่ามีไม่กี่ชนิดนะฮะหลักๆคือตอนนี้กระแสแรงมากหนึ่งคือตระกูลพวกมอนสเตอร่านะครับหรือพวกฟิโลต่างๆที่มีความด่างนะฮะถัดมาก็เป็นเรื่องของเอ่อ กล้วยกล้วยด่างเช่นเดียวกันซึ่งอย่างที่เราทราบว่ากล้วยแดงอินโดที่แบบ เป็นสิบล้านเนาะนั่นก็นั่นก็คือเป็นเป็นเป็นกระแสที่ปลุกขึ้นมานะครับถัดมาเรื่องของบอน อะโลคาเซียต่างๆบอนทั้งบอนบอนไทยบอนต่างประเทศซึ่งมีความนิยมมากณตอนนี้นะฮะ สำคัญอีกต้นหนึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่เป็นแบบ ตลอดตลอดนะไม่ไม่อยู่ที่กระแสแต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เสมอก็คือตระกูลพวกกระบองเพชรนะฮะหรือแคสตัสเนี้ยก็ยังยังไปได้เรื่อยๆ สี่ห้า ตัวเนี้ยเป็นไม้ที่อยู่ในกระแสณตอนนี้นะครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้อยากที่จะเข้ามาสู่วงการต้นไม้ต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกผมให้ความสำคัญกับเรื่องของหนึ่งคือความรัก ต้นไม้ชอบพอกับสิ่งนั้นจริงๆต้นไม้อาจจะไม่ต้องหลากหลายหรือมากมายกับสิ่งที่เราจะลงทุนไปนะฮะ ข้อสองเราต้องศึกษาหาความรู้ ในกลุ่มก่อนซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มมีกลุ่มมากมายหลากหลายเช่นกลุ่มบอนกลุ่มไม้ดอกต่างๆเราจะต้องเข้าไปในกลุ่มนั้นไปศึกษาดูเรื่องของ การเจริญเติบโตนะฮะ โรค ราคา อันดับแรกมันต้องเริ่มจากความรักก่อนเลยผมมั่นใจว่าความรักน่าจะเป็นต้นทางสำคัญมากสำหรับการที่เราจะมุ่งมั่นไปข้างหน้ากับวิชาชีพหรือเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ และสำคัญคือเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคู่ค้านั่นคือสิ่งสำคัญประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือว่าการพัฒนาฝีมือของตัวเองนั้น ที่จะให้งาน มีความชัดเจนมีความ แตกต่างจากสไตล์ในทั่วๆไปนะฮะ ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและอยากจะฝากไว้สำหรับคนที่สนใจที่จะลงมาจัดสวนลุยในเส้นทางเส้นนี้นะครับครับ สำหรับต้นไม้โปรดของผมมีอะไรบ้างสำหรับที่บ้านผมก็มีหลากหลายชนิดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำให้รู้จักหนึ่ง สองชนิดกันว่ามีต้นอะไรอย่างไรบ้างนะครับตามมาเลยนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมฮะ ชื่อเขาเรียกว่าใบไม้สีทองนะครับหรือย่านดาโอะซึ่งคุณลักษณะของเขาเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วว่า ชื่อมันบ่งบอก ลักษณะของเขาใบไม้สีทองนะฮะหรือย่านดาโอะนี่คือลักษณะของดอกเขานะฮะ เขาเนี่ยเป็นไม้เลื้อยชิ้นหนึ่งอยู่ทางภาคใต้นะฮะจะเยอะมากเลยนะฮะ คือ ลักษณะประจำของเขาคือใบสีทองถ้าเป็นใบอ่อนยิ่งสีทองใหญ่เลยพอใบเริ่มเริ่มเข้ม สีมิติมันก็เริ่มเข้มและกลายเป็นสีเขียวเขาจะออก ทองนี้อยู่ตลอดทั้งปีนะชอบหน้าฝนจะแบบดูชุ่มชื่นมากนี่คือต้นโปรดของผมนะฮะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ อยู่ข้างในนะฮะ ชื่อว่าองุ่นทะเลเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะฮะใบมีลักษณะความเฉพาะตัวและมีผลเป็นเมล็ดองุ่นเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตามมานะครับ และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เป็นไม้โปรดสำหรับผมเนี่ยก็คือเนี่ยฮะเขาเรียกว่าองุ่นทะเลครับ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากนักนะฮะและลักษณะของใบเขาก็คือแบบ เป็นใบรูปวงรีฮะแข็งๆหน่อยมีกิ่งก้านสวยงามนะฮะ ผลเขาสวยมากเขาผลเขาเนี่ยคล้ายลักษณะลูกองุ่นแต่เม็ดเล็กๆเท่ากับลูกปัดสีเขียวๆอันนี้คือหลุดหมดแล้วฮะร่วงร่วงไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็สามารถที่จะ ทนความเค็มได้ปลูกอยู่ริมทะเลได้เหมือนกันนะฮะ เป็นไม้ที่มี character ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวเห็นแล้วประทับใจเลยต้องมีไว้ในครอบครองนะครับ และนี่ก็เป็นต้นไม้อีกชิ้นหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะซึ่งนี่แหละครับอ่าแล้วเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า หัวโต หรือแส้หางม้าสองชื่อที่เป็นชื่อเดียวกันนะฮะ ชื่อนั้นบ่งบอกลักษณะของเขาอีกเหมือนกันนะฮะลักษณะของโคนนะฮะโคนใหญ่ๆอวบๆแล้วก็มีกิ่งแตกขึ้นมานะฮะแล้วก็มีลักษณะใบเรียวแหลมอย่างเงี้ย แส้หางม้าหรือหัวโตจัดว่าเป็นไม้ขนาดกลางไม้พุ่มขนาดกลางซึ่งไม่ใหญ่มากนักเขาสามารถ เจริญเติบโตได้เป็นเส้นตรงถึงเอ่อ สี่ห้า เมตรก็มีเหมือนกันนะครับที่ต่างประเทศแบบหัวจะใหญ่มาก ผมชอบ character นิ่งๆแบบนี้ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องการน้ำมากนะครับ ขณะเดียวกันนี่เลยครับ อ่าเจ้ากระบองเพชรชื่อว่าคอนโดนางฟ้านี่คือเป็นต้นใหญ่ มันเป็นเอ่ออารมณ์ของไม้ที่มีความแบบบ่งบอกสไตล์เนาะว่ามันมีความแบบ แห้งแล้งนี่คือความชอบส่วนตัวนะฮะ ครับแล้วผมก็อยากจะฝากข้อคิดดีๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาในวงการต้นไม้มีอะไรยังไงบ้างก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะควรพึงระวังและรู้นะอันดับแรกคือไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรประเด็นแรกคือคุณต้องรักและชอบพอกับมันก่อนมีใจกับมันก่อน กับชนิดพืชพันธุ์ต้นไม้ที่เราชอบนะฮะถัดมาคุณต้องศึกษาข้อมูลลึกซึ้งอย่างเพียงพอซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่เรื่องของตามกลุ่มต้นไม้ต่างๆซึ่งเราจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเพื่อจะศึกษาเรื่องของชนิดพืชพันธุ์การเจริญเติบโตรวมถึงราคา ซึ่งในกลุ่มก็จะมีแยกไปว่ากลุ่มไม้ด่างกลุ่มไม้ดอกกลุ่มกระบองเพชรคุณอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะคุณจะต้องคุณจะได้สิ่งดีๆมีความแลกเปลี่ยนกันเราจะได้ความรู้ตรงนี้ก่อนที่คุณจะซื้อตัดสินใจซื้อต้นไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งขณะเดียวกันนั้น ระหว่างที่หนึ่งคนรักเนาะมันก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าฉวยโอกาสกับจังหวะและโอกาสของ คนที่ชื่นชอบในสิ่งที่เขารักอ่ะ ก็มีเขาเรียกว่ามิจฉาชีพ จะป้องกันอย่างไรล่ะผมก็จะเน้นย้ำอีกเหมือนกันว่า บางทีต้นไม้ที่เรารักและเราชอบอะพอมันสวยจริง มิจฉาชีพมักจะ ทำเสนอราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงในท้องตลาดเสนอขายมา ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ผมจะบอกว่าไม้สวยไม้ดีจะไม่ได้ถูกเสมอไปโดยมากจะเป็นมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงได้ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคุณต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดว่าเป็นแบบไหนเพื่อที่จะป้องกันตัวเราเองและผมเชื่อมั่นว่าความสุขที่เราเริ่มจากการรักต้นไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นจะนำพาโอกาสและ ปัจจัย มาให้เราได้ในวันหนึ่งนั่นคือความสุขสำหรับผมนะครับ